กราบสวัสดีมิตรรัก NUBWO ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของเจ้าไมค์ตัวนี้เลยนะฮะปัญหาหลักๆของเจ้าไมค์ X ห้าร้อย ตัวนี้นะครับที่ทุกคนยังสับสนกันอยู่นะครับในเรื่องของสายที่มันแถมมาให้นะครับบางคนก็ถามว่าใช้กับกล้องได้หรือเปล่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง mirrorless อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ปัญหาหลักๆเลยก็คือจะถามในเรื่องของใช้กับ พี ซี ได้หรือเปล่านะครับพวก พี ซี MacBook Notebook ต่างๆนะครับเอาวันนี้ก็จะมาพูดอธิบายกันอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับแต่ถ้าอยากฟังละเอียดละเอียดเลยเนี่ยให้แนะนำว่าไปดูในรีวิวนะครับแต่นี้เราจะตัดมาให้แบบว่าเหลือแค่ช่วงของการเชื่อมต่อนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับในกล่องเนี่ยมันจะแถมมาให้สองสายหลักๆนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยมันจะแถมสายนี้มาให้ครับผมนี่มันจะเป็นสายสองบ้างแล้วก็สามบ้างแบบนี้นะครับซึ่งสองบ้างแบบนี้เขาเรียกว่าสายแบบ ที อาร์ เอส นะครับแล้วก็สายแบบสามบ้างแบบนี้เขาจะเรียกว่า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับซึ่งเจ้าสามบ้างแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้กับพวกที่มีรูพวก audio แบบรูเดียวนะครับหรือเป็นพวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะพวกโทรศัพท์โน้ตบุ๊กอะไรประมาณนี้พวกที่แบบมันจะใช้แบบแจ็ครวมกันนะนะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตระกูลพวกนั้นนะครับแล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายแบบนี้นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นสายแบบ ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส นะครับก็จะเป็นสองบ้างทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับสายประเภทนี้เนี่ยมันจะใช้กับพวกที่มีรูแบบแยกนะครับพวกรูหูฟังรูไมค์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งสายพวกนี้มันจะใช้กับพวก พี ซี นะครับบอร์ด พี ซี ส่วนใหญ่มันจะเป็นพอร์ตแยกมาใช่ไหมพวกเป็นพอร์ตไมค์กับพอร์ต audio หูฟังอะไรพวกนี้มันจะแยกมาใช่ไหมครับมันจะต้องใช้สายแบบนี้นะครับแล้วก็กล้องด้วยนะพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง mirrorless อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องใช้เป็นแบบสองบ้างแบบนี้นะครับไม่งั้นมันจะเสียงไม่ออกนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบกับเจ้าตัวโน้ตบุ๊กหรือ MacBook แบบนี้ให้ดูนะครับซึ่ง MacBook อันนี้นะครับมันจะเป็นแบบพอร์ตเดียวใช่ไหมพอร์ตเดียวมันจะต้องใช้มันจะต้องเป็นพอร์ตแบบสามบ้างแบบนี้นะครับหรือว่า ที อาร์ อาร์ เอส นั่นเองนะครับถ้าใครฟังไม่เข้าใจแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปฟังอีกหนึ่งรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยนะครับซึ่งเน้นย้ำไว้เสมอนะครับว่าเจ้าตัวสองบ้างแบบนี้นะครับเราจะต้องเสียบกับไมค์เสมอนะครับอ่ะแบบนี้เลยนะครับมันจะมีรูอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เสียบไปได้เลย ปึ๊บอ่าอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องไปเสียบเราจะต้องไปเสียบกับพวก device ของเรานะครับอ่าอันนี้ก็เสียบไปที่ MacBook เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบการใช้ไมค์ตัวนี้ให้ดูนะครับ X ห้าร้อย นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ อันนี้เป็นเสียงจากไมค์ X ห้าร้อย นะครับ อันนี้ X ห้าร้อย ที่เสียบกับ MacBook นั่นเองนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะนี่นะ มันติดนะครับผมปึ๊ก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  อ่า จะเห็นได้ว่ามันติดเลยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ตะเบงเสียงอะไรมากนะครับ ถ้าตะเบงเนี่ยมันจะดังมากๆเลยนะฮะ นี่คือผมไม่ได้จ่อเลยนะฮะ คือห่างมากๆเลยนะประมาณ สองคืบเลยนะฮะ ก็ประมาณเกือบเมตรหนึ่งเลยนะครับ ระยะห่างอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ฮัลโหล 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 test test อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับ
อ่ะเป็นไงกันบ้างครับกับการทดสอบ ไมค์ X500 นะครับแนะนำอีกทีนึงละกันนะครับถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่เข้าใจแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปฟังอีกหนึ่งรอบละกันนะครับผมก็อธิบายไว้อย่างครบถ้วนเลยก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ตามไป Follow เราในเพจ Facebook ด้วยนะครับ nubwo Gaming Gear นะครับแล้วกด See First หรือว่าเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมของเรานะครับแล้วก็ใครที่ตามหาซื้อไมค์ X500 ตัวนี้อยู่นะครับแนะนำว่าให้ถามมาในเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะชี้เป้าชี้พิกัดให้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ